สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมคนดีคนเดิมนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม swordigo Swordigo
Swordigo.
ช่างเถอะไปไปเลย วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่เป็นแนวแบบผจญภัย แบบเป็นซีรีส์ไปเลย เป็นผจญภัยซีรีส์ไปไปไปแชวบฉันฝันอะไรของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นเลย แต่เราก็เป็นตัวเอกผมสีน้ำเงิน ฟู้ไปไปไป หมู่บ้านอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน เฮ้ย ฝันอย่างนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นกับ ลุงคนนั้นแน่ๆเลย Elder House ต้องเกิดอะไรกับลุงคนนั้นแน่ๆเลย สวัสดีครับ Going somewhere คุณจะไปที่ไหน อ๋อ ยุ่ง อันนี้ยุ่ง อ้าว คนเมื่อกี้นี่ว่ะ เฮ้ย มันดีมากเลยนะที่คุณอยู่ที่นี่ <laughs> In the wood and he should ช่างก่อน บางทีคุณอาจจะ ไปช่วยเขา Before you ก็ดี โชคดีหนุ่มน้อย อะไรวะ กวาดไม่ออก เออ ตื่นตื่นได้ดาบมาแล้ว God item ดาบของข้า เชื่อ เราต้องไปทางนี้ใช่ปะ คุณลุง รอผมแป๊บนึง จะ slow step step อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเทเพเพเพเทส เอาคือไม่ได้หรอ เอายังไงเนี่ย เออช่างมันก่อนเถอะเจ้าแมงมุมตายซะเถอะ ย่ามีอะไรไหม ไม่มี ฮึดฮึด อ๋อ ช่าง เราสามารถกระโดด สอนเล่นสอนเล่น เฮ้ย แต่เราเป็น beta test ไง ฮึดฮึดอุ้ยมีเงินมีเงิน1 บาทก็ยังดี เจ้าแมงมุมตาย อ๋อ ไม่จำอ๋อฟุบฟุบเอาฟุบฟุบ ชิบหายแล้ว ฟุบเอาในวงผลิต beta test ไง เอ้ยอึด เอายังไงวะ ฮึบทุบไม่ต้องฟุบฟุบเออ ฟุบฟุบเฮ้ยมันมีกอง ฮึด ฮึดฮึด ฮึดไม่ได้หรอกเรางก ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้เหรอ สเต็ปเทปสเต็ปเทปทรูเฮ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว มา เอ้ยได้แล้วไหน ได้มา5 บาท อึดอึดนี่ไงนี่ไง ชุบ โท ง่ายง่ายง่าย จิ๊บจิ๊บอะครับพี่ๆ ไม่หรอกเราต้องเอาตังค์ไว้ มีประโยชน์ในภายหน้า ฟุบ ฮึบเฮ้ย เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้คุณลุง โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณที่นี่เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ คุณโอเคไหม อาจารย์โอเคไหมอาจารย์โอเคไหม เขาไม่ He is not wasting something need attacking ต้องมีใครโจมตีลุงแน่ๆเลย He seemed to cry or not เขาดูไม่ค่อยสบายหรอ <laughs> If you ready I if you do trade เดี๋ยวผมขึ้นแปลไว้ให้แล้วกัน You are the only one. Go back. กลับไปที่หมู่บ้าน แล้ว อะไร Find the Eden แล้วไปหาอีเดน He can tell you what to do. เขาจะบอกคุณว่าคุณต้องทำยังไง ใช้เวทมนต์ ใช้เวทมนต์มันจะช่วยคุณในทางของคุณ Now อะไรคืออะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น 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 อุ้ยมีมานาโผล่มา อุ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้ฮะรู้แหละว่าต้องเกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรนี้ เจ้าเม่น ว้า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 ฉัน อะไรวะ เอ้า อ่านไม่ทัน ปล่อยพลัง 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 เธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก พลังขึ้นแดง เหือ <laughs> โดนทีเดียวตายเลยทีนี้ สลบหลับไหล ยิ่งกว่ายานอนหลับอีก ตื่น ตื่นเถอะ ตื่นสิ
Gets kick.
อะไรอะคุยอะไรกัน ไออ่านบ่ออกช่วยด้วย แต่รู้ว่าต้องไปที่ไหนต่อสวัสดีครับ อะไรอะมันหันทับกัน ฮัลโหล มีอะไรให้ผม มีอะไรพูดไหม ไม่มี The map is เปิดวาร์ปโอเค อะไรไม่รู้ โอเคไปก่อน ตังใครไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งน่ารัก <coughs> ไปเลย เริ่มการผจญภัยของพวกเรากัน